สวัสดีค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหางานพี่เลี้ยงน้องไปกลับนะคะ มีเข้ามาแล้วเงินเดือนดีมากเลยนะคะเงินเดือน 17,000รวมโอทีก็เป็น 20,000นะคะ สถานที่ทำงานอยู่ที่สวนลุมพินีเลยนะคะ ก็คือที่ทำงานจะเป็นคอนโดมีพ่อแม่และก็ลูกเนาะทำหน้าที่ดูแลน้องหนึ่งคนนะคะ น้องอายุ 5 ปีน้องโตแล้วนะคะ ก็คือดูแลทุกอย่างในส่วนของน้องก็มีอาจจะทำงานบ้านเล็กน้อยไม่ว่าจะซักผ้ารีดผ้าหรือว่าทำอาหารง่าย ๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นดูแลน้องเนาะในจ้างเช่าที่พักให้นะคะ แล้วก็คือ มีค่าใช้จ่ายให้มีอาหารให้ฟรีนะคะ ทุกอย่างฟรีหมดขอแค่คุณมีใจรักที่อยากจะดูแลน้องนะคะ ขอคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะแล้วก็รักเด็กจริง ๆนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดสัญชาตินะคะ แต่ขอคนที่อายุ 25-28 ปีโดยประมาณนี้นะคะ มีวันหยุดให้ 4 วันเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจงานพี่เลี้ยงและอยากได้งานพี่เลี้ยงงานนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่แม่บ้านดีๆเซอร์วิสค่ะ